ค่ะ เมื่อน้องเกลมาถึงคุณพ่อรู้สึกยังไงคะ
ในมุมของผมผมว่าเลี้ยงง่ายกว่าเยอะมาก อาจจะโชคดีว่าเขาเป็นเด็กอารมณ์ดี ตอนที่เป็นแบบทารกมากๆอ่ะผมว่าทำไมไม่ร้องเลย <laughs> ผมถามชมบอก
เขาไปถามหมอว่าว่าลูกเขาแบบว่าหูหนวกหรือเปล่า
เออผมไม่ถามผมกลัวลูกผมหูหนวกลูกผมไม่ร้องเลยผมอ่ะ
เออแต่แอมมานั่งนึกแอมก็ไม่เคยเห็นเขาร้องไห้เลยนะ
ใช่เขาไม่ร้องไห้เลย วันที่เกลแบบร้องลั่นๆอ่ะ ชมก็จะบอกนี่ไงพี่อยากได้ยินไม่ใช่เหรอ
เออก็เรียกเรียกเรียกมาฟังอะไรเงี้ย
นี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็จะแบบร้องเลยลูกร้องเยอะๆเลยร้องบริหารปอดเราบอกว่า
เออพี่ก็ปล่อยเลยเออร้องอยากฟังร้องเลยร้อง
บอกว่าเอออย่าปล่อยเราก็แบบว่าไม่อยากให้ปล่อยนานไงเดี๋ยวแบบ
นี่ร้องเลยร้องเยอะๆร้องเยอะ
เด็กสุขภาพจิตไม่ดีอะไรเงี้ยเออ
ๆร้องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาเจอแบบว่าน่ารักเหมือนตุ๊กตาขนาดน้องเกลเนี่ยแล้วเหมือนแม่ชมเป็นแบบภาคมินิเนอะ
อืมครับ
เหมือนมาก
ครับ
เลยทำให้
คนบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนพี่นะแต่พี่มองว่าจริงๆเหมือนเดี๋ยวโตขึ้นมาจะยิ่งเหมือนชม
ค่ะ อ๋อแอมว่าเหมือนชม
เพราะว่าในบ้านเนี่ยที่หน้าเหมือนพี่รู้สึกว่ามีพายุ
เนอะ
ถูกไหมสายฟ้าก็จะไปทางชมพู่ละ ดีไหมลูก
เออ
อืม
ยูได้คางแม่ไง
น้ำแม่ค่อยบอก
ใช่คางยูมีตรงนี้เหมือนแม่
เหรอ แล้วเห็นบอกว่าคุณพ่อเฮอน้องแอบิเกลหนักมากถึงขั้นถ่ายรูปตลอดเวลาจนคุณหมอเอาเก้าอี้มาให้นั่งเลยเหรอตอนคลอด
ครับ ใช่ใช่ตอนที่ตอนที่คลอดออกมาจากห้องผ่าตัดเสร็จปั๊บก็เดินตามแอบิเกลออกมาแล้วก็ยืนเราก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันนานผิดปกติหรืออะไร แต่ก็ยืนอยู่ไปเรื่อยๆหมอก็เดินมาดูบอกว่าเออนั่งไหมคะเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาให้เพราะมันนานมากแล้วเพราะว่า
อืม
น่าจะสามชั่วโมงอยู่ตรงนั้นคิดคิดเยอะมากเลยนะตอนคลอดออกมา
ว่า
เพราะตอน อันนี้เล่าได้ป่ะคือตอนที่ออกมา
ค่ะ
ก็ตัวเขียวๆแล้วก็แบบไม่ร้องคือปกติ
ใช่นี่ก็เงี่ยนี่ก็เงี่ยหู
อย่างตอน
เห
ใช่เพราะ
ฟัง
รอ
ตอนสายฟ้าพายุออกมาคือร้อง
ก็คือร้อง
สายฟ้าออกมาแล้วร้อง
ลั่นลั่น
เลย
เลย
ลั่นทั้งคู่เลย
เออ
ใช่
ลั่นแบบร้องแบบคือใจอ่ะ แบบตกไปอยู่แบบโอ๊ยใจหายเลย แล้วก็
ว่าทำไมเงียบ
อืม
จ้องแบบจ้องไปที่ลูกเพราะคุณหมอก็จะพาลูกไปที่มุมห้อง
อื
แล้วก็แบบจ้องจ้องแล้วก็ลุ้นอยู่
ม
ก็นึกใจแบบร้องสิลูกก็แบบว่าร้องสิลูกร้องเลย
อืม แต่ตอนสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็เอาส่งเสียงนิดนึงแต่เขาก็ไม่ได้แบบโวยวายเขาก็
ใช่สักพักหนึ่ง
เออ นิด
อะไร
แต่
นึง
เงี้ยนิด
หมอ
เออ
นึง
คุณหมอแบบ